สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ
ไข่เค็ม
วัตถุดิบของเราก็จะมี น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า เหล้าขาว โหลเปล่า เกลือ และไข่เป็ดค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใส่ไข่เป็ดในโหลที่เตรียมไว้ สอง ใส่น้ำส้มสายชูลงในโหล สาม เช็ดกำจัดคราบที่ติดเปลือกไข่ สี่ ต้มน้ำจนเดือดแล้วใส่เกลือ พักทิ้งไว้ให้เย็น ห้า เทน้ำเกลือลงในโหล
ใส่เหล้าขาวลงในโหลที่สอง
หก รออีก เจ็ดถึงสิบห้า วัน